สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
ครับ
Channel Funova นะครับวันนี้เราอยู่กับโปเกมอน TCG ออนไลน์นะครับวันนี้ผมก็เก็บซอง RebelClash มาอีก 23 นะครับแล้วก็ซองอื่นๆเนี่ยรวมกันเนี่ยทั้งหมด 29 ซองนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกัน 29 ซองเนี่ยเนื่องจากว่าพี่ฟ้าเนี่ยดวงดีนะครับดวงดีกว่าปู่ค่อนข้างเยอะนะครับในชุด
เหรอ
RebelClash เนี่ยต้องยอมมันจริงๆนะครับว่ามันแบบดวงดีมากๆนะครับ
ว้าว
ก็เลยคิดว่าวันนี้จะให้พี่ฟ้าเปิด 23 ซองนี้เลย
ซูเปอร์
ซึ่งวันนี้ที่เราจะหานั้นเราจะหา Dragapult เราจะหา Dragapult
อืม
เป็นการพูดเคสนะครับเราหา Dragapult เดี๋ยวจะได้ตัวอื่น
อ๋อโอเค
เราจะหา Dragapult นะครับเดี๋ยวหน้าปกคลิปเนี่ยจะทำเป็น Dragapult เลยดูซิว่าไอตัวนั้นมันจะมาไหมเปิดมาเป็นร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย นี่ประมาณ130 140ซองเนี่ย
นั่นน่ะสิ
คือมันต้องมาแล้วล่ะจริงๆเดี๋ยววันนี้เราจะหา Dragapult กันนะครับ
ไป
แต่ก่อนที่จะไปหา Dragapult ผมจะเปิดเลิกให้ฟ้าด้วยการเปิดซองอื่นๆที่ไม่ใช่ RebelClash ไปก่อนนะครับ
เราจะมาดูกัน
เปิดทุกอาทิตย์เลยเปิดจังหวะแม่งจะได้ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยโอ้โห้
โอ
เป็นสิ่งในตัวที่ดีนะ
ก็ไม่
เฮ้ยจริงๆแม่งแบบได้ซอง Lost Thunder มาไม่ดีใจแล้วนะคือมันใกล้ตกใช้มากแล้วนะในของออนไลน์เนี่ยสำหรับ Lost Thunder เนี่ยคิดว่าชุดที่3ออก Lost Thunder น่าจะถูกปรับให้ตกท้ายไอ้ตัวนี้เลยไม่มีเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ปั
โอ
งเวลาชิออนนี่น่าจะมีหลายตัวแล้วนะ
้
เป็นจังๆนี่คือน่าจะมีหลายตัวแล้ว
น่าจะเยอะเกิน
Team Up นี่จิราชิจิราชิอันนี้ไม่ตกท้ายนะครับจิราชิ จิราชิจิราชิถ้าจิราชิมานี่ฮาเลยนะคลิปนี้สมบูรณ์เลย
น่าสิ ก็ว่างั้นอยู่
และอันนี้ trade ได้ด้วยนะ แต่มันเป็นโคนว่ะ
ว้า อันเนี้ย
Unbroken Bond เดเดเนะ
เดเดเนะ
ถ้าเดเดเนะมานี่ก็ฮาเหมือนกันนะจะเอาตัวที่ trade ที่ไป trade มาไป trade อีกรอบนึงเลย จะแล้วสัปดาห์หน้านี่ได้ดูคลิปเปิดเอ้ย
โอ้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่ยังไม่มีเลยนะ
ยังไม่มีสักใบ
ในออนไลน์นี่ไม่มีเลยในชีวิตจริงมีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ในออนไลน์นี่ไม่มีเลย
ขายไปแล้วหลายตัว
อันไม่ใช่อัน Unify Mind Unify Mind ก็จะมี Mewtwo มี Keldeo มีอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ยังไม่เคยเปิดได้เหมือนกันนะ
อ่ะ
Mewtwo นี่ก็ยังเงียบๆอยู่ พึ่ง
โอ
ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันในออนไลน์ก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะครับ
้ อืม
สำหรับไอ้นี่ในชีวิตจริงเดี๋ยวจะจัด deck นี้ให้ดูนะครับในไม่ช้านี้นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับเป็น
อ่ะ
deck ที่ชอบมากไม่ใช่มันมี2อันแป๊บนึงดิ
อ๋อมีสองอัน
มันมี Unify Mind มันมี2ซอง
โอ้
โอเคอ่ะจบแล้วมา
ปลา
ฟาลุยเลย23ซองวันนี้นะ Dragapult มาแน่นอน
ดักกะเพรา
Dragapult V Dragapult V Max ดูมันต้องมาแล้ว Dragapult
ใช่ดักกะเพรา
น้องๆจะเห็นว่าเปิดมาไม่มีใบใหม่ ไม่ค่อยมีใบใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเราเปิดไปเนี่ย
เยอะแล้ว
นับวันนี้ด้วยเนี่ยจะมี150ซอง
ใช่ปะ
ถ้าจบวันนี้แล้วยังไม่ได้เนี่ย ผมก็จะเปิดอีกนะครับ ผมจะเก็บเงินไปเปิดแม่ง จะเปิดจนกว่าแม่งจะได้เลย อึ๊บ
เมื่อกี้ก็ตัวนี้
อยากบอกน้องๆว่าตอนนี้ Dragapult อ่ะ ไอ้มังกรจรวดอ่ะ Dragapult V นะฮะ Dragapult V Max เนี่ย ตอนนี้ราคามันไปถึง28ซองแล้วนะ คือมันเทรดต้องใช้28ซองในการเทรดแล้วนะ
ทำไมมัน
ถ้าใครจะเล่นนี่คือต้องลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่
อึ๊บ
ทำไมวันนี้มันดูเงียบจัง
วันนี้เราควรจะได้อย่างน้อย5ใบ
ใช่
เพราะเรามี23ซองเราควรจะได้ประมาณ5ใบนะครับ
นี่ลูกมันมาแล้วลูกมัน
นี่ ปึ้งลูกมันครับดีปี้นะครับดีปี้
โอเค ออกมาทีนึง
ไปแล้ว5ซองนะครับ ยังไม่ได้อะไรนะครับ แต่อย่างนี้แหละพี่ฟ้าจะมีเขาเรียกว่านะ
มีอะไร
แรงส่งช่วงปลาย แบบเปิดปุ้ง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 ฟาลิงฟาลิงไม่เอา
อ้าว ฟาลิง
เอาตัวแม่มัน
เอ้ย
ทำไมมันมีคาบิคอนเยอะจัง
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยวันนี้หรือว่า
หรือว่า
จะมีของดีมากๆโผล่ออกมา
มาเอ้ยมาหลายฟองแล้วนะ
มันจะครึ่งทางแล้ว
มันเป็นไปได้ยังไง
หรือว่า นี่ไงมันมาแล้ว Dragapult Dragapult
ดาวเผา
Dragapult
เผา
หน้าตาเป็นกบไม่น่าใช่อะ
เอ๊
เอ
วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
Dragapult
แบ่ง14แล้ว
ไปเท่าไหร่นะ10ซองนะซองนี้คือ10ซองพอดีนะครับ
โอ้
ตามหลักการควรจะได้2ใบนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสักใบนะครับ แต่พี่ฟ้าจะทำได้ที่ซองนี้แหละครับ
ทำไมนะมัน
ไปกันต่อหรือว่า ไฟเราจะมอดแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิ
ขออีกสักทีขอสักใบก่อน
ขอ โอ้โหหน้าตาแม่งคุ้นเคยทุกตัว
นี่คือเราแทบไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะ
นั่นน่ะสิ
นี่ได้เฮอร์เลอร์สคูป
เฮ้ยมึงมาบ่อยเกินไปแล้ว
เฮ้ย เชยยังไม่มาเลยว่ะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
จบคลิป
จบคลิปกับเกลือ
เกลือ ยังไม่มาเลยว่ะเฮ้ยวันนี้โคตรเกลือ
อะไรมันนี่ เฮ้ยวันนี้เกลือแบบ
เกลือแบบขั้นสุดนะครับ
ขั้นสุด นี่ขนาดปู่แม่งเปิดแค่ซองกากๆโง่ๆ 2-3 ซอง
ไอ้เหี้ยยังไม่มีอะไรเลย
มันเป็นไปได้ยังไง
คือ วียังไม่มาสักตัวนะครับอะไรก็ยังไม่มา
ไม่มาสักตัวมันเกิดอะไรขึ้น
เชี่ย
โอ๊
นี่ไงมาแล้ว
ย ไม้กูดีใจ
น้องช้างหนึ่งตัว
ไม้กูดีใจหนึ่งตัวแล้ว
มากี่แคบ
เมื่อกี้แคบ
เหลือกี่ซองวะเนี่ย
ทุเรศทุเรียนง้อลำไยเหลือเกิน
มันไปออกตรง
โอ้โห
โหเหลือ7ซอง7ซองเท่านั้น7ซองนี้เราควรจะต้องได้อีก3ใบเป็นอย่างน้อย
ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้มาแล้ว2ใบฮึบพับ ฮึมังกรแอปเปิลเวอร์ชั่นสยายปี ปีกลางเฮินไปไม่มีวันเสื่อมคลายใช่วะ
ไม่รู้
เอลเดียกอสตัวที่4
มึงกลายมาเป็นทั้งเด็กเลยไหม
คือมันเป็นตัว support แหละเขาใช้กันเต็มที่ก็ใบถึง2ใบนะครับ
แต่เราล่อไปสี่
ใช่เราล่อไป4ตัวแล้วตอนนี้
คือแบ่งให้ Dragapult บ้างก็ได้นะ
แบ่งเป็น Dragapult มาสักตัวก็ได้นะ
นั่นแหละ
Dragapult อะไรอย่ามา Dragapult ไม่ใช่เสาหิน
เสา
อย่างนี้แม่งใกล้หมดแล้วว่ะ
มันใกล้หมดแล
เราเหลืออีก 2เราเหลือโควต้าต้องได้อีก2ตัว
้ว ลูกมึงมาแล้วเนี่ย
ลูกมึงมาหลายทีแล้วพ่อมึงต้อง
โอ้ ลูกมึงไม่มาแต่อะไรไว้
บิ๊กชามนะครับหนึ่งในของทองนะครับที่มีไม่เยอะนะครับ
นั่นแหละ
เอาล่ะพี่ฟ้าก็ทำได้อีกแล้วนะครับวันนี้
แล้ว Dragapult อ่ะ
Dragapult สิ Dragapult
Dragapult ไปไหนอ่ะ
Dragapult ไง Dragapult
มาไปสักของทอง
Dragapult
เผา
อ้าวเฮ้ย
เอา
Boss Order ครับอยากบอกว่าขนาดใบธรรมดาแม่งก็10ซองนะครับคือมันไม่ได้ถูกเลยครับไอ้บ้าเนี่ยคือมันแพงมาก
ไอ้บ้า
ใช่ไอ้ Boss Order เนี่ยมันแพงมากนะครับ
เล่น มึงเรียกบอสกูไปเป็นไอ้บ้าไม่ได้
ท่านซาคากินะไม่บ้าแล้วไม่บ้าแล้วโอเคอ่ะลุยต่อลุยต่อใกล้ละใกล้ละ เหลืออีก2ซองเท่านั้น ตอนนี้เรามีสิทธิ์ลุ้นนะครับมาอีกซองหนึ่งก็จบแล้วนะครับ เฮ้ย2ใบด้วย เอ้ยปิกาโวว่ะ
โอ้ยหมดแล้ว
โอ้ยซองสุดท้ายแล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะเราได้บิ๊กชามทองนะครับ
ซามาเชนท่า
ซามาเซนต้าด้วยมาหลอกหลอน
ที่มีในเด็ก
เฮีย ที่มีในเด็กด้วยอ่ะ มันก็ตามมาหลอกหลอนเราได้แบบทุกวี่ทุกวัน
เป็นไงพี่ฟ้าก็สามารถเปิดของทองอีกแล้ว
อ่ะวันนี้นะครับเราก็ได้มุคุโร่นะครับอ่ะ1ตัวแต่เราก็ได้เยอะนะเพราะเราเปิด29ซองได้มุคุโร่นะครับแล้วเราก็ได้
ช้างน้อย
ช้างน้อยนะครับ
เอ้ยเราไม่เคยได้เลย
ไม่เคยช้างเราก็ไม่เคยได้เหมือนกัน แต่ว่าเด็กเหล็กเนี่ย
แล้วตกลงแล้ว Dragapult อ่ะ
Dragapult ก็ไม่มีนะครับไอตัวที่รออยู่ก็ไม่มีเช่นกันนะครับ
หรือว่าซองมันน้อยไป ทำหน้าแบบ
ฉันต้องบูชายันมากกว่านี้นี่แต่ได้บิ๊กชามก็ถือว่ารุนแรงมากแล้วนะครับอันนี้ก็
เอาไปแลกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไงเราติดซองล็อกอันนี้ซองล็อกหมดเลยก็บิ๊กชามนะครับก็เป็นหนึ่งในอะไหล่ที่เอาไปเล่นปิกาลอมเหมือนกันแต่เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ในปิกาลอมนั่นแหละเราก็จะมีของทองเพิ่มนะครับแล้วก็
บ้า เนาะ
มี Boss Order เพิ่มขึ้นมาอีก1ใบนะครับ
เฮ้ยบอสออเดอร์ธรรมดาเราไม่เคยได้เลยว่ะคุณ
ไม่เคยนี่คือยังเป็นฟอยล์เลยนะยังเหลือใบธรรมดาอีกนะที่ไม่ฟอยล์ข้างหลังเนี่ย
นั่น แต่เราสุดยอดกว่าเราข้ามขั้นไปแล้ว
ใช่เราข้ามขั้นไปแล้วแต่เนี่ยไมโลฟอยล์เพิ่งมา งงไหมไมโลฟอยเพิ่งมานี่โปเกบอลฟอยเพิ่งมาวันนี้เป็นใบแรกนี่นักเก็ตฟอยเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกนะครับส่วน
นั่นน่ะสิ นักเก็ตด้วย
Energy เนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรใหม่นะน่าจะเปิดซ้ำ
อ่า
ไม่ซ้ำว่ะ
นี่ไง
ไอ้นี่ Energy Hurler Foil
เออดี
คือ Energy Hurler ปกติเรามีเยอะแล้วนะ
อุ้ย
เนี่ยเรามี6ใบ
โอ้โห
เราพร้อมเล่น Dragapult มากแต่จริงๆแล้วหลักๆวันนี้เราก็ไม่ได้คิดจะมาหา Dragapult ตั้งแต่แรกเนาะ เราก็ตั้งใจจะมาหาหมาโบเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันพูดแล้วมันไม่ออกสักทีนะครับ
เราก็เลยแก้เคล็ด
เราเลยแก้เคล็ดด้วยการเนี่ยและไม่ใช่อะไรนะคาบิกอนเนี่ยเราไม่เคยเปิดได้นะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมมันหนึ่งขึ้นอยู่ในนิวแล้วมันมา3ตัว
น่าสิมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย
คือเราเปิดมา150ซองนะเว้ยนี่เพิ่งได้มา3ใบนะเว้ย
อืม
มันถือว่าเป็นใบที่น่าจะเปิดยากเหมือนกันนะครับ
คำถามคือมึงมาทำไมเยอะแยะนี่
แต่มันเก่งนะดูดิเลือด150ท่าแรกจั่ว 2ถ้า 2ตีใส่3จี้ตี120 แล้วก็นอนหลับ
เออก็ดี น่าสิ
นี่เป็นตัวมอนเล็กที่ค่อนข้างเก่งนะครับส่วนอันอื่นก็มาจากชุดอื่นนะอันนี้บาเซฟารอนนะมีตัวแรกนะครับสุกระด้งเล็กก็เป็นหนึ่งใน
เออ
deck ที่ยอดนิยมนะทุกวันนี้ก็ยังเป็น คนหลายๆคนก็ยังจัดเล่นกันอยู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะพวกเราสองคนก็ต้องลากันไปแบบเกลือๆแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะเก็บตังค์มาเปิดอีกเนี่ย30ซองอะไรประมาณนี้แหละ
yes นั่นน่ะสิ เนาะ
ผมจะพยายามเก็บมาอีกนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ